อันนี้เราจะทำแขน แบบนี้นะคะ ตรงเนี้ยเขาจะเป็นขอบ ตัวนี้เขาจะมีความโค้งเวลาถกขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็จะกระชับตรงนี้จะกระชับอยู่พอดีเลยนะคะ ดังนั้นขอบตรงนี้เราจะไม่ทำเป็นเส้นตรงค่ะแล้วแขนเนี่ยจะพอง ข้างบนไม่พองนะคะข้างล่างข้างบนจะเรียบๆนะคะรูดปกติค่ะแต่ข้างล่างเนี่ยจะพองเยอะนะคะ เราจะเริ่มจากทำแขนมาตรฐานก่อนนะคะ อันนี้พี่หงทำแขนมาตรฐานไว้แล้ว โดยที่เราทำเป็นแขนยาวก่อนนะคะ แขนยาวเขาเนี่ย20 ครึ่ง ขีดมาอย่างนี้ก่อนเลยนะคะแขนยาว20 ครึ่ง แล้วก็หาความกว้างของแขนตรงปลายแขนนะคะตรงปลายแขนเนี่ยค่ะปลายแขนเนี่ย9 นิ้วนะคะ ตรงเนี้ย9 นิ้วเราหาร2เราก็จะได้4 นิ้วครึ่งนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทีนี้อันนี้คือแขนที่เรา สร้างไว้แล้วเราจะสร้างไว้แค่ครึ่งเดียวนะคะอันนี้เป็นแขนหน้า โค้งอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นแขนหลังพี่หงมีสอนนะคะวิธีสร้างแขนไปดูจากที่พี่หงปักหมุดไว้นะคะ วิธีสร้างแขนหลักนิ้วค่ะ อันนี้ แล้วก็เราก็ลากเส้นจากจุดนี้นะคะ มาหา ปลายแขน อย่างนี้ทีนี้เราจะมาหา ขอบมือตรงนี้ นะคะเราจะมาหาขอบมือตรงนี้ เราจะให้แขนตัวนี้เนี่ย แขนเนี่ยเราจะสร้างเป็นแนว4ส่วนดังนั้นจากปลายนะคะจากปลายเนี่ยวัดขึ้นมานะคะ3 นิ้ว หรือ3 นิ้วกระเบียดนะคะ กะอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือข้อมือนะคะก็ขึ้นมาจากข้อมือนะคะ3 นิ้วกระเบียดแขนเนี่ยเวลาปล่อยเราจะยาวอยู่ตรงนี้แต่เวลาใส่จริงๆเนี่ยเขาจะถกขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะก็จะกระชับดังนั้นขอบตรงนี้ก็จะไม่กว้างมากนะคะ ก็ขอบตรงนี้เนี่ยตอนนี้ได้10 นิ้วกระเบียด นะคะเราจะไม่ทำกว้างมากทีนี้ขอบกว้างเท่าไหร่ ขอบกว้าง3 นิ้วนะคะตั้งไปก่อนค่ะ3 นิ้วอย่างนี้ พอเราตั้งไปแล้วเนี่ยเราจะมาหาความโค้งของขอบนะคะ จากปลายตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ วาดลงมา3กระเบียดนะคะ ทีนี้ลงมาแล้วนะ ลงมาเนี่ย3กระเบียด โค้งมาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ตั้งโค้งตรงนี้ใหม่ค่ะ วัดตรงนี้ใหม่3นิ้วใช่ไหมคะ ขอบก็กว้าง3นิ้วเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ขอบมือตรงนี้3นิ้ว เราก็ตัดอันเนี้ยไปทำขอบมือนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ย เราใช้เส้นนี้นะคะ ทำแขน อันนี้เราก็จะได้ขอบมือก่อนนะคะ ต้องไปวาง สันทบนะคะ หากระดาษมาแปะ ค่ะ ตรงนี้จะต้องเป็นสันทบนะคะ แล้วก็ถ้ากลัวหลงนะ เราก็ไปเสริมกระดาษค่ะ ตรงนี้ไม่ได้ใช้ เสริมกระดาษเลย เราจะได้ไม่หลงตอนที่เราตัดนะคะ แล้วเราก็จับตรงนี้ เป็นสันทบนะคะ ตัวขอบเนี่ยจะต้องปู กาวนะคะ กาวอ่อนเนี่ยจะไม่พอนะคะ น่าจะเป็นกาวสาลูไม่ถึงกับผ้าเคมีนะคะ เคมีก็จะแข็งไป ถ้าปูกาวอ่อนก็ต้องปู2ชั้น นะคะ เขาก็จะโค้งอย่างนี้นะคะ ความโค้งของเขาเนี่ยจะทำให้เวลาใส่แล้วเนี่ยขอบมือก็จะกระชับ จะผ่านมือได้นะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าคนใส่เนี่ยแขนใหญ่แขนเล็กนะคะ ต้องให้ผ่านมือได้นะคะ ผ่านส่วนนี้ได้นะคะ อย่าทำเล็กเกินไป เล็กเกินไปเดี๋ยวผ่านไม่ได้นะคะ ทีนี้ขอบมือเราเสร็จแล้ว เราจะมาแยกแขนนะคะ แยกแขนบานนะคะ ตัดแขนออกมา ตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องเฉียงเข้าไปนะคะ ตีตรงอย่างนี้เลยค่ะ ปลายตรงนี้ก็ตัดตรงไปเลยค่ะ ไม่ต้องโค้งนะคะ เราจะนำชิ้นนี้ไปแยกบานนะคะ ก่อนเราจะไปแยกบานเนี่ยเราแบ่ง อยู่ที่ว่าเราต้องการบานเท่าไหร่นะคะ เขาจะบานแต่ข้างล่าง ข้างบนไม่บานนะคะ เราก็จะแบ่งออกมาเป็น3ส่วน โดยประมาณนะคะ2ครึ่งแล้วก็5โดยประมาณนะคะ แบ่งเป็น3ส่วนไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะคะเราจะเน้นบานจุดไหน เวลาตัดเนี่ย ตัดไปถึงของชิ้นหลังนะคะ ทีนี้เราก็นำกระดาษ มาเสริมค่ะ เสริมแบบนี้นะคะ เราจะให้บานขนาดไหนเราก็ ขอบมือมาก่อน ขอบมือเนี่ยตอนครึ่งหนึ่งเนี่ยตรงนี้เท่าไหร่ เกือบ6นิ้ว นะคะถ้าจะให้สวยตรงนี้ต้องบานให้มากกว่า12นิ้ว คือต้องให้ได้เท่าหนึ่งเพราะว่า ถ้า สุดนี้ก็12นิ้วใช่ไหมคะ ดังนั้นข้างบนข้างล่างก็24นะคะคือบานให้สวยเนี่ยต้องบานสักอย่างน้อยครึ่งหนึ่งถ้าครึ่งหนึ่งก็ขนาดนี้ ดังนั้นพี่หงจะตั้งอย่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้สัก2นิ้วครึ่ง วางไปก่อนอย่างนี้นะคะ แล้วก็3นิ้ว แล้วก็2นิ้วครึ่งอย่างนี้นะคะ จะแปะกระดาษหรือจะไม่แปะก็ได้แล้วแต่นะคะพี่หงจะไม่แปะนะพี่หงจะลากเส้นเลย พี่หงจะลากเส้นชิ้นหน้าก่อนนะคะ จากเนี่ยค่ะ จากตรงนี้นะคะแนวเนี้ยนะคะ เพื่อนๆถ้ามือใหม่ก็ควรจะแปะกระดาษนะคะ ตรงนี้เป็นด้านข้างแล้วนะคะ ทีนี้แขนเนี่ยจะมีหน้ามีหลังใช่ไหมคะ แขนมีหน้ามีหลังนะ วาดหลังก่อนค่ะ ตรงนี้เนี่ยค่ะเขาจะหักลง เราจะต้องยกเขาขึ้นนะคะ อันนี้เป็นแขนหน้า ทีนี้แขนหลัง แขนหลังเราก็จุดอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ อันนี้แขนหน้า เมื่อกี้เราวาดแขนหลังนะคะ พี่หงพูดผิด นะคะ ทีนี้แขนหลังเนี่ยค่ะเราจะมีกันถ่วง แล้วก็เสริมตรงนี้ค่ะ ลงไปสักนิ้วกระเบียดหรือนิ้วครึ่งก็ได้ค่ะ ตรงนี้เขายังไม่บรรจบกันนะคะเดี๋ยวเราแต่ง อันนี้เราก็ตัดแขนแล้วนะคะ แขนจะให้พองมากๆเนี่ยต้องบวกแล้วมากกว่าครึ่งหนึ่งนะคะจำหลักอย่างนี้ไว้เลยค่ะ ถ้าจะให้พองมากๆนะคะ อันนี้กันถ่วงนะคะกันถ่วงก็จะย้อยลงไปข้างหลังอย่างนี้ค่ะ แบบนี้ไปก่อน ทีนี้พอเราจะตัดชิ้นหน้าเนี่ยค่ะ ขีดเส้นกลางแขนก่อนนะคะ อันนี้คือกลางแขนนะคะอันนี้คือหน้านะคะ อันนี้คือหลัง ตรงนี้เป็นช่วงกลางแขนเราก็อย่างนี้ค่ะ เราก็จะได้แขนหน้าอย่างนี้ ตัดแล้วก็ค่อยๆไล่ ไปอย่างนี้นะคะ ดังนั้นแขนหน้าเนี่ยจะต้องสั้นกว่าแขนหลัง นะคะแขนหลังตรงนี้จะยาวกว่าเพื่อกันศอกค่ะเวลางอข้อศอกจะได้ไม่ตึงนะคะ ทีนี้เราก็แต่งตรงนี้ค่ะตัดแขนหน้าละ เรียบร้อยแขนหน้า ทำเครื่องหมายไปด้วยค่ะ โอเคอันนี้ก็จะคือแขน คล้ายๆแขนหมูแฮมนะคะ แขนบานแล้วก็มีปลายขอบมีขอบตรงปลายแขนด้วยนะคะ